สมควร อาทิตย์นี้ลงคลิปยาวทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเอ่อขอบคุณกำลังใจมากๆนะคะ เจอกันคลิปถัดไปเนาะมีเรื่องเล่าให้เล่าให้ฟังแค่นี้ค่ะ ขอบคุณแบบเอ่อการที่เขาจะทำพิธีนะคะ Memorial นะคะ ก็คือดินแดนดินแดนแห่งความสุขทุกคนอันนี้จะเปรียบเป็นคำนั้นเนาะดินแดนแห่งดินแดนแห่งความสุขนะคะ เขาจะทำพิธีที่ฮาวามที่สูญเสียก็เสียใจ แต่ว่าจะทำยังไงให้ทุกคนที่คนนะคะขวดนี้เลยนะคะแอนจะมาอ่านข้างในให้ทุกคนฟังวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึง อันนี้คือบัตรเชิญนะเรียบร้อยนะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์มิถุนาวันที่สิบห้าเสียใจแล้วก็ตื่นตระหนกเนาะเขาก็เขียนบอกว่าเกิดวันที่หนึ่งตุลานะคะ เกิดวันที่หนึ่งตุลาสูญเสียแล้วก็จากเราไปว่าเราอยู่บนทะเลทรายทุกคนขาวๆคือเกลือนะคะ ก็จำลองเป็นทรายนะ มีลูกแก้วมีกรวดมีหอยเนาะก็ดินแดนดินแดนแห่งความสุขทุกคนอันนี้จะเปรียบเป็นคำนั้นเนาะดินแดงแห่งดินแดนแห่งความสุขนะคะ เขาจะทำพิธีที่ฮาว ก็เป็นการ์ดเชิญนะคะ เป็นการ์ดเชิญที่ คุณผู้ชาย คุณผู้ชายอย่างฉับพลันนะ เป็นหัวใจล้มเหลวอย่างฉับพลันเนาะที่ฮาวายเขาก็เลยจะทำพิธีกรรมที่นั่นนะคะ ที่ฮาวายเนาะอันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ๊ายบายนะคะ ฟังนะคะ เป็นเจ้านายของแอนเองนะคะ เป็นเจ้านายของแอน เจ้านายของแอนขยันมากๆทุกคน เป็นทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ เป็นทุกสิ่งอย่างเลย เรารักนะคะ บุคคลที่เรารักแล้วก็ยกย่องเนาะ ก็ได้ อยู่ในใจเราเสมอทุกคนอยู่ในใจเสมอ แล้วเขาก็จะเขียนว่าเก็บแบบนี้แล้วก็มีสารข้างในในนี้เนาะก็เป็นอะไรที่น่ารักทุกคนจะมีงานวันที่สิบห้ามิถุนาซึ่งวันที่สิบสี่มิถุปรารถนาดีแล้วก็ปรารถนาที่จะให้เขาคนนั้นมีความสุขทุกคนนะก็บอสผู้หญิงก็บอกว่า ไม่อยากให้ทุกคนวันที่สิบสองมกรานะคะสูญเสียแล้วก็จากเราไปวันที่สิบสองมกราในการ์ดนี้ขอเชิญทุกคนนะคะร่วมงานสังสรรค์ปรารถนาดีแล้วก็ปรารถนาที่จะให้ เขาคนนั้นมีความสุขทุกคนนะก็บอสผู้หญิงก็บอกว่า ไม่อยากให้ทุกคนวันที่สิบสี่มิถุนาเป็นวันพ่อแห่งชาติของอเมริกาวันพ่อแห่งชาติของอเมริกาเขาเลยจัดขึ้นนะคะ after วันพ่อวันที่สิบสี่มิถุนาเป็นวันพ่อแห่งชาติของอเมริกาวันพ่อแห่งชาติของอเมริกาเขาเลยจัดขึ้นนะคะ after วันพ่อวิวขวดเล็กๆกันค่ะทุกคนเป็นการ์ดเชิญนะคะในขวดนี้เป็นการ์ดเชิญเขาจะมีสารอยู่ข้างในบอกเราว่าจะเชิญเรา ดินแดนดินแดนแห่งความสุขทุกคนแอนนี่จะเปรียบเป็นคำนั้นเนาะดินแดนแห่งดินแดนแห่งความสุขนะคะเขาจะทำพิธีที่ฮาวายบายนะคะอยู่ในตำแหน่งใดไม่ว่าเป็นใครเนาะเราก็ล้วนแต่มีความเรียบร้อยนะคะวันเสาร์นะคะวันเสาร์มิถุนาวันที่สิบห้านะคะร่วมงานสังสรรค์เขาก็จะมีที่อยู่ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะเราจะเดินทางไปที่ไหนเราจะไปห้องสวีทรูมที่เท่าไหร่คะเขาก็จะเขียนไว้ทุกคนนะคะขวดนี้เลยนะคะแอนจะมาอ่านข้างในให้ทุกคนฟังวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงอันนี้คือบัตรเชิญนะทำงานที่ร้านอาหารนะคะเป็นคนขับรถเป็นพนักงานเป็นพ่อครัวเป็นคนตัดหญ้าเป็นเป็นรูปแบบของของเจ้านายที่ทำทุกตำแหน่งเลยทุกคนนะคะทำทุกตำแหน่งเลยนะคะถ้าเป็น ไม่ได้เป็นเฉพาะที่เมืองไทยอย่างเดียวนะว่านี้เดี๋ยวแอนจะเล่าให้ฟังนี่เป็นชื่อแอนในนี้ทุกคนนะคะประหนึ่งคนที่ เป็นเจ้าของกิจการก็ทำงานหนักเหมือนกันทุกคนทำงานหนักเหมือนกันเนาะโอเคได้มาแล้วจ้านะคะก็จะเป็นทรายอยู่ด้านใน ดินแดนดินแดนแห่งความสุขทุกคนแอนนี่จะเปรียบเป็นคำนั้นเนาะดินแดนแห่งดินแดนแห่งความสุขนะคะเขาจะทำพิธีที่ฮาวคนรอบข้างคนที่ยังมีชีวิตอยู่รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็เสียใจน้อยที่สุดนะอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่นึกถึงวันที่สิบสองมกรานะคะสูญเสียแล้วก็จากเราไปวันที่สิบสองมกราในการ์ดนี้ขอเชิญทุกคนนะคะร่วมงานสังสรรค์เสียใจแล้วก็ตื่นตระหนกเนาะเขาก็เขียนบอกว่าเกิดวันที่หนึ่งตุลานะคะเกิดวันที่หนึ่งตุลาสูญเสียแล้วก็จากเราไปจากเราไปแต่ว่ายังเหลือบอสผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นความที่สะเทือนใจที่น้อยที่สุด รักษาสถานวิวขวดเล็กๆกันค่ะทุกคนเป็นการ์ดเชิญนะคะในขวดนี้เป็นการ์ดเชิญเขาจะมีสารอยู่ข้างในบอกเราว่าจะเชิญเราให้ฟังนะคะเป็นเจ้านายของแอนเองนะคะเป็นเจ้านายของแอนเจ้านายของแอนขยันมากๆทุกคนเป็นทุกสิ่งอย่างเลยนะคะเป็นทุกสิ่งอย่างเลย จากไปด้วย การเจ็บป่วยทุกคนการเจ็บป่วยที่เราไม่ทราบสาเหตุได้นะคะเป็นอะไรที่ คาราเบตติ้งนะคะเขาจะเขียนใน ในคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะมันมีความเอ่อมันมีความที่ กิ๊บเก๋ในการ์ดเชิญ มันมีคนที่ เป็นเจ้าของกิจการก็ทำงานหนักเหมือนกันทุกคนทำงานหนักเหมือนกันเนาะโอเคได้มาแล้วจ้านะคะก็จะเป็นทรายอยู่ด้านในแอนได้เชิญมาจากเจ้าของร้านที่แอนทำงานนะคะพอดีว่าเจ้านายผู้เป็นที่รักของแอนเนี่ยก็ได้ ฉับพลันแล้วก็ฉุกละหุกมากๆเนาะเดี๋ยวแอนจะอ่านการ์ดข้างในนี้นะคะ ประมาณนี้บ้านเราจะใช้เป็นซองเป็นการ์ดเนาะงานบวชงานแต่งนะคะ หรือว่างานใดๆก็จะเป็นซองนะคะเป็นการคนรอบข้างคนที่ยังมีชีวิตอยู่รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็เสียใจน้อยที่สุดนะคะอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่นึกถึงของเจ้านายที่ทำทุกตำแหน่งเลยทุกคนนะคะทำทุกตำแหน่งเลยนะคะถ้าเป็นไม่ได้เป็นเฉพาะที่เมืองไทยอย่างเดียวนะว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนนี่ in America นะคะแอนนี่ in America วันนี้เราจะมารีเป็นเรื่องเล่าที่แอนแบบเล่าเลยโอเควันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่มกราเอ้ยวันที่สิบสี่มิถุนาไวนะคะเขาจะทำพิธีที่ฮาวายเพราะว่าท่านไปพักผ่อนที่ฮาวายนะคะได้สองอาทิตย์แล้วท่านก็เป็นหัวใจล้มเหลวความที่สูญเสียก็เสียใจแต่ว่าจะทำยังไงให้ทุกคนที่เรียบร้อยนะคะวันเสาร์นะคะวันเสาร์มิถุนาวันที่สิบห้าจากไปด้วย การเจ็บป่วยทุกคนการเจ็บป่วยที่เราไม่ทราบสาเหตุได้นะคะเป็นอะไรที่ ของเจ้านายที่ทำทุกตำแหน่งเลยทุกคนนะคะทำทุกตำแหน่งเลยนะคะถ้าเป็น ไม่ได้เป็นเฉพาะที่เมืองไทยอย่างเดียวนะว่าความที่สูญเสียก็เสียใจแต่ว่าจะทำยังไงให้ทุกคนที่นะคะประมาณนี้บ้านเราจะใช้เป็นซองเป็นการ์ดเนาะงานบวชงานแต่งนะคะ หรือว่างานใดๆก็จะเป็นซองนะคะเป็นการที่สูญเสียก็เสียใจแต่ว่าจะทำยังไงให้ทุกคนที่ปรารถนาดีแล้วก็ปรารถนาที่จะให้ เขาคนนั้นมีความสุขทุกคนนะก็บอสผู้หญิงก็บอกว่า ไม่อยากให้ทุกคนปรารถนาดีแล้วก็ปรารถนาที่จะให้ เขาคนนั้นมีความสุขทุกคนนะก็บอสผู้หญิงก็บอกว่า ไม่อยากให้ทุกคนพ่อก็คือหลังวันพ่อนะคะหลังวันพ่อเพื่อระลึกถึง คนในครอบครัวนะคะเราก็คือคนในครอบครัวเราก็เป็นอีกฉับพลันแล้วก็ฉุกละหุกมากๆเนาะเดี๋ยวแอนจะอ่านการ์ดข้างในนี้ ดินแดนดินแดนแห่งความสุขทุกคนแอนนี่จะเปรียบเป็นคำนั้นเนาะดินแดนแห่งดินแดนแห่งความสุขนะคะเขาจะทำพิธีที่ฮาว การที่เขาจะทำพิธีนะคะ Memorial นะคะก็คือนาเป็นวันพ่อแห่งชาติของอเมริกานะคะเราก็ มีความมีความประหนึ่งในใจว่าบุคคลที่เราด้านบวกทุกคนนะคะเป็นความสูญเสียของครอบครัวเป็นความสูญเสียของเราที่เป็นพนักงานเราสูญเสียเจ้านายนะคะก็ เสียใจแล้วก็ตื่นตระหนกเนาะเขาก็เขียนบอกว่าเกิดวันที่หนึ่งตุลานะคะเกิดวันที่หนึ่งตุลาสูญเสียแล้วก็จากเราไปบอกว่าถ้าเป็นเมืองไทยงานบวชงานแต่งงานสังสรรค์หรืองานใดๆนะคะก็จะเป็นการ์ดเชิญนะคะแต่อันนี้เขาก็ทำแพ็กเกจน่ารักมากๆเป็นแพ็คฟังนะคะเป็นเจ้านายของแอนเองนะคะเป็นเจ้านายของแอนเจ้านายของแอนขยันมากๆทุกคนเป็นทุกสิ่งอย่างเลยนะคะเป็นทุกสิ่งอย่างเลยคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะมันมีความเอ่อมันมีความที่ กิ๊บเก๋ในการ์ดเชิญ มันมีความสมควรอาทิตย์นี้ลงคลิปยาวทั้งนั้นเลย